งานแต่งเวียร์วิกกี้จัดที่กรุงเทพหลังจากที่ก่อนหน้านี้ลือกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วว่าเวียร์ ศุกลวัฒน์แต่งงานแต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าทางว่าที่เจ้าบ่าวอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์จะออกมาเคลื่อนไหวว่าจะมีงานมงคลกับแฟนสาวอย่างวิกกี้แฟนเวียร์แต่อย่างใดกระทั่งล่าสุดเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้ออกงานอีเวนต์ในงานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ 26 เจ้าตัวก็ได้เผยความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์ระบุว่าด้วยวัยก็พร้อมแล้วไม่ได้ปิดถ้าช่วงเวลาที่เหมาะสมเราน่าจะต้องมีครอบครัวด้วยวัยความพร้อมจังหวะก็คุยกันดูคิวกันไปมาเรารับหนังไว้ถ้าแต่งงานก็เป็นกลางเดือนนี้ 17 กรกฎาคมเขาอยู่ข้างๆเราแล้วรู้สึกว่าใช่ก็ดูฤกษ์ยามที่เหมาะสมเป็นวันที่ดีที่สุดของปีนี้ก็พยายามทำทุกอย่างให้พร้อมที่สุดแต่ผมก็จ้าง Wedding Planner เองรักครั้งนี้ดีที่สุดแล้วด้วยวัยสิ่งที่เราคุยกันรู้เรื่องเข้ากันได้เมื่อก่อนคิดว่าคุยกันนานๆเจ้าสาวก็ตื่นเต้นเป็นงานในครอบครัวญาติพี่น้องไม่เยอะเพื่อนสนิทก็ไม่เยอะพยายามทำให้งานอบอุ่นที่สุดตามสไตล์พี่เวียร์พระเอกดังระบุนอกจากนี้เจ้าตัวยังได้พูดถึงวิกกี้แฟนสาวด้วยว่าสำหรับวิกกี้เราคุยกันเข้าใจคุยกันได้ทุกเรื่องด้วยวัยที่เรานิ่งขึ้นเขาน่ารักทุกอย่างถามว่าคลั่งรักไหมก็นิดนึงแต่เรารู้สึกว่าพอทุกอย่างลงตัวอะไรก็ไปเองเราไม่ได้คาดคิดเหมือนง่ายแต่ดูยิ่งใหญ่กับเรามากขึ้นเขาเป็นคนที่ perfect คนนึงถามว่าโดนเปิดวาร์ปเขาก็ไม่ชินแต่ก็อธิบายว่าเขาต้องทำยังไงวงการเราต่างก็เป็นห่วงเขานิดนึงเราก็ทำตัวปกติดูแลกันไปตั้งใจจัดงานที่กรุงเทพถามว่าอยากมีลูกเลยไหมก็อายุขนาดนี้ก็อยากมีลูกเลยถามว่าพร้อมเป็นคุณพ่อไหมก็พร้อมเป็นทุกอย่างขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ